ที่เคารพผมตวง อันทะไชยครับผมชอบวิธีคิดท่านประธานกรรมาธิการ ผมก็ว่ามันยืดหยุ่นดีนะผมก็ไม่ใช่คนดื้อฮะ คือถ้าเป็นอย่างนั้นมันยืดหยุ่นนั่นหมายความว่าอีก3 ปี4 ปี5 ปี ไม่ต้องแก้กฎหมายเลยถ้าเหมือนที่ท่านประธานกรรมาธิการพูดเนี่ยท่านประธานนึกออกไหมครับ ท่านใช้คำว่า ให้มันสอดคล้องกับโลกและสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปในอนุ2ท่านขึ้นไปครับเอาเจ้าที่เอาร่างเดิมอนุ2ผมก็ไม่ใช่คนดื้อฮะ คือฟังแล้วมันยืดหยุ่นดีอะ ต่อไปในอนาคตอาจจะไม่ใช่การศึกษาก็ได้ครับอาจจะเป็นวัฒนธรรมก็ได้แต่คำถามผม ถามท่านประธานมันจะถูกบังคับไว้ในกฎหมายอย่างไร เพราะมันไม่เป็นกฎหมาย ท่านจะไปบังคับเขาได้ยังไง เอาสมมุติวันนี้สภาผ่านกฎหมายฉบับนี้ไป เสร็จเรียบร้อย กรรมการกสทช.ได้เข้ามาแล้วก็ไปบอกว่าอ๋อสองด้านนี้เป็นเรื่องของพรรคพวกผมเป็นเรื่องของคณะอยากจะได้แบบนี้ มันไม่ได้ถูกบังคับ ถ้าเป็นเหมือนท่านประธานกรรมาธิการพูดนะว่า จะต้องประกาศชัดเจน ประกาศตรงไหนใช้มาตราไหนบังคับให้ประกาศ ในการรับสมัครแล้วเพิ่มเติมเหตุผลเรื่องอะไร อันนี้ผมพอรับได้ท่านประธานมันยืดหยุ่นดีมากกว่าผมเสนอ แต่ถ้าตอบคำถามไม่ได้มันอยู่ที่ไหนพูดเป็นข้อสังเกตนี่ ท่านประธานเป็นนักกฎหมายท่านก็ทราบดีว่าเป็นข้อสังเกตมันไม่ใช่กฎหมาย มันเป็นเพียงข้อสังเกตจะทำตามก็ได้ไม่ทำก็ได้อันนี้ผมถามอีกครั้งที่สองนะว่าจะใช้มาตราไหนในการกำหนดว่าไปบังคับให้ประกาศ แล้วก็ทำได้ขอบพระคุณครับ
ถ้าจะถามเป็นข้อกฎหมายเช่นนั้น ก็ต้องเชิญกรรมาธิการนะครับ ตอบ
ครับกราบเรียนท่านประธานครับ ขออนุญาตอ้างนะครับเป็นมาตรา 14/1 นะครับที่แก้ไขอยู่ในเอกสาร นะครับอยู่ในกฎหมาย ที่แจกท่านนะครับหน้า 2 มาตรา 14/1 นะครับขออนุญาตท่านประธานอ่านครับ ก่อนดำเนินการประกาศรับสมัครตามมาตรา 15 ให้คณะกรรมการสรรหากำหนดด้านที่จะดำเนินการสรรหาเป็นกรรมการตามมาตรา 6 และกำหนดลักษณะเฉพาะที่แสดงให้เห็นถึงความรู้ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์ในด้านนั้น และประกาศให้ทราบโดยทั่วกันอันนี้อยู่ในกฎหมายนะครับไม่ได้อยู่ในข้อสังเกตขอบพระคุณครับ
ต้องดูกฎหมายทันไหมผมยังดูไม่ทัน
ท่านประธานครับผมทันอยู่แล้วครับ เพียงแต่ประเด็นผมจะย้ำว่า สิ่งที่ท่านประธานกรรมาธิการได้ตีความมาเนี่ย มันครอบคลุมกับข้อเสนอพวกผมหรือเปล่าเท่านั้นเองถ้าครอบคลุมมันหมายถึงว่าในอนาคต เมื่อโลกมันเปลี่ยนสังคมมันเปลี่ยนเนี่ยมันพูดถึงเรื่อง การศึกษา ผมลองดูนะครับจะได้บันทึกในสภา เพื่อประโยชน์ของสภาเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับ เจ้าที่ขึ้นไป ในตรงพวกผมเสนอนะครับจะได้เห็นร่วมกันว่าผมก็ไม่ใช่คนดื้อ เนี่ยถ้าใช้มาตราที่ท่านประธานกรรมาธิการพูดถึงแปลว่าในอนาคตอนุตอนท้ายนี่ครับ ถ้าจะเอาวิศวะถ้าจะเอากฎหมายถ้าจะเอาเศรษฐศาสตร์การศึกษา ส่วนวัฒนธรรม พัฒนาสังคมและอื่นๆเนี่ยต้องประกาศตามที่ท่านว่าเนี่ย ถ้าท่านประธานกรรมาธิการยืนยันว่า ข้อเสนอของพวกผมมันอยู่ในนั้นได้ ผมก็ยินดีถอนท่านประธานครับผมไม่ดื้อหรอกครับเพียงแต่ว่าให้ยืนยันหน่อยว่าใช่หรือเปล่า ท่านประธานเป็นผู้พิพากษาเก่าตรงกันไหมครับ
ตกลงท่านถอนนะครับผมจะได้พูดได้
เดี๋ยวต้องตอบก่อนผมก่อนสิครับยังไม่ตอบเลยผมถอนได้ไง
เดี๋ยวจะคนจะหาว่าผมไม่เป็นกลางนะครับ
กาหั่งครับตอนนี้ผมกำลังถามท่านประธานนั่นแหละเชิญครับผมจะได้ถอนถ้าเป็นอย่างที่ว่าเนี่ย
ครับ คือถ้ามีมาตราที่ว่านะครับก็เป็นไกด์ไลน์เป็น ภาษาไทยดีกว่าเป็นข้อเสนอแนะว่า ในเชิงที่ว่าคณะกรรมการควรต้องปฏิบัติตามนั้นคณะกรรมการสรรหานะฮะ ก็เหมือนทั่วๆไปอะเวลา คนไปที่ศาลนะฮะก็จะ ให้ศาลตีความก็จะอ้างสิ่งที่ท่านสมาชิกเนี่ยได้อภิปรายไว้นะครับ
ขอบพระคุณครับก็เป็นที่ยืนยันว่าเป็นสิ่งที่เราแปลไปแล้วมันจะยืดหยุ่นได้มากอาจจะมีหลายด้านมากกว่าผมก็ได้ครับผมขออนุญาตถอนครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ